Deepal เอส โอ เซเว่น รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ สี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร ไฟหน้าดูสปอร์ต ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นิ้ว กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ประตูกระจกแบบไร้ขอบค่ะ ด้านท้ายก็ดูเท่ค่ะ ภายในดูหรูหราและก็กว้างขวางค่ะ ลงทะเบียนทดลองขับวันนี้รับฟรีบัตรสตาร์บัค สองร้อย บาทค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Deepal Galax ทุกสาขาค่ะ